คุยกันรอบเนาะ
ไม่เลยคือโทรไปหาทาง เจ้าหน้าที่ call center
ครับ
1530เขาบอกว่าตอนนี้สัญญาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เสียครั้งแรกอะไรไม่รู้100แล้วต่อมาก็จ่าย631บาท30สตางค์แต่ว่าถ้าเกิดคุณติด1จุดคุณจะเสียค่าไอ้นั่น650บาทแต่ถ้าคิดจะแชร์4ก็คือซื้อกล่องเป็นของตัวเอง
ใช่
ในราคา999บาท
ใช่
ใช่แต่ในวันที่เขามาทำสัญญาคือเจ้าหน้าที่ทำสัญญาเราก็บอกว่าเราก็เอากล่องมาให้เขาดู
ครับ ครับ
เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่างเทคนิคก็จะมาบอกเอง
ก็คือ
ถ้าฟรีค่าติดตั้งแล้วคุณบอกอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ทำสัญญา12เดือนต้องใช้ขั้นต่ำคือ12เดือนใช่ไหม
ใช่
แล้วคุณจะมาเก็บ 5,500 แล้วมาบอกว่าติดตั้งคุณติดตั้งเองอย่างนี้เหรอให้เราติดตั้งเองคุณหมายความว่ายังไง
ไม่ใช่ คืออุปกรณ์ภายในที่จะพ่วงต้องทำเองครับ
หมายความว่ายังไงอุปกรณ์ภายใน
คือภายใน
ก็ที่จะพ่วงสี่ห้อง
คุณต้องคุยกับคนที่ไม่มีความรู้ด้วยนะ
ที่จะพ่วง สี่ห้าห้องอะต้องทำเอง
ทำเองคำว่าทำเองคือ
ก็ต้องเดินสายภายในสายแลนเอง
เดินสายแลนเองหมายความว่าต้องไปตีตะปูเอง
ใช่ใช่ผมจะเดินสัญญาณผมลงมาถึงกล่อง wireless แค่นั้นเองแล้วใช้คอมได้หนึ่งเครื่องก่อนหลังจากนั้นคุณจะแชร์
คุณพูดดีๆนะ
อ่า
ออฟเฟสแน่
อ่าใช่
อ่ะ
ถ้าสมมติว่าจะแชร์ไปเครื่องอื่นเอง ต้องดำเนินเดินสายแลนเอง
แล้วถ้าเกิดใช้ไม่ถึง12เดือน
ก็มีสัญญา
คุณมีสิทธิ์มาเก็บอะไร 5,500 5,500 บาทนี่มันค่าอะไรหรือเมื่อเขาบอกเองว่าฟรีค่าติดตั้งคำว่าค่าติดตั้งหมายถึงอะไร คุณ cover ไหมครอบคลุมไหมคำว่าค่าติดตั้ง
ก็คือติดตั้งสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ได้รับมาจากเสาอันนี้มันเป็นแบบเสา CPE นะครับมันไม่ใช่เป็นสายธรรมดาใช่
คือได้ยินจากเน็ตมาแล้วนะในพันทิปเนี่ยบอกว่า 3BB เนี่ยทำงานไม่ได้เรื่องไม่คิดนะว่าจะได้ยินคำนี้ว่าให้คุณเดินสายแลนเองเนี่ยคำนี้
ก็อันนี้มันต้องแยกกัน ต้องเดินเองครับสายแลน
คำว่าเดินสายแลนเองนี่เขาเรียกว่าค่าติดตั้งเขาเรียกว่าติดตั้งไหม
มันเป็นการพ่วง
เป็นการพ่วงครับพ่วงภายใน
แล้วคุณมาโฆษณาทำไมว่า
พ่วงภายในเองครับ
ภายในอ่ะอย่างร้านเกมเขาก็ทำ
แล้วเขามาพูดตอนที่โฆษณาเจ้าหน้าที่ทาง call center บอกว่าถ้ามันมี4จุดฟรีค่าติดตั้งคำนี้หมายความว่ายังไง
ไม่มีฟรีใครตั้งจุดแรกครับ หนึ่งจุด
เขาไม่ได้พูดอย่างเงี้ย
ถ้าจะพ่วงนี่โอ้โหมันก็เหมือนกับร้านเกมอะครับเขาก็ทำ
ก็ทำภายในเอง
อ้าวเราก็เสียไงคือเราก็ยอมเสียไง
คือตอนนี้มันไม่มี product ของผมมันเก็บได้แค่นี้ เก็บตังค่าติดตั้งครับ
ทำไมคุณไม่ contact กัน ในเมื่อตรงนี้เราไม่รู้เราเป็นลูกค้าเราโทรไปเราก็คือคุณมีโฆษณามา
มันต้องเคลียร์
อืม
กับการตลาดก่อน
ใค รต้องเคลียร์ใครต้องเคลียร์เราหรือใคร
ต้องเคลียร์
การ
เนี่ยเราต้องเคลียร์กับทางการตลาดไม่ใช่
ต้องคุยก่อนครับ
คุณเป็นพนักงานนะ
ครับ
ดิฉันไม่รู้การทำงานของระบบบริษัทคุณแต่คุณจะมาให้ดิฉันเคลียร์กับทางการตลาด
ใช่ ครับ
และในเมื่อคุณมาติดต่อแล้วและเน็ตดิฉันจำเป็นต้องใช้มากๆถึงก็จัดบ้านรอแล้วเนี่ยอะ ดึงสายอันเก่ามาคือเตรียมตัวละลูกค้าเตรียมตัวรอขนาดนี้แล้ว
ครับ
คุณมาบอกให้ดิฉันเคลียร์กับทางการตลาด
ก็ผมทำไปให้ได้จุดเดียวไง
พระเจ้า 3BB ดังแน่
ครับ ก็ผมทำให้จุดเดียวจริงๆ
แต่เขาบอกว่า999 บาททางช่างเทคนิคจะทำให้
มันเป็นค่าอุปกรณ์
มันเป็นค่าอุปกรณ์นะครับ
ก็คือซื้อขาดแล้วทางคุณจะมี
มันเป็นค่าอุปกรณ์ ใช่
ไม่คือตัวเนี้ยชำระเงิน3 เดือนแรกเหมาจ่ายใช่ไหม
จ่ายแล้วใช่
ใช่เป็นค่าตัวอุปกรณ์นี้แล้วเป็นรายเดือน3 เดือน
ใช่
อันนี้เป็นอุปกรณ์ CPE ซึ่งมันไม่เหมือนที่อื่นอันนั้นต้องใช้สายที่เดินเข้ามาแต่อันนี้เป็น wireless รับจาก wireless ทีนึง
แล้วสายอ่ะเขาก็บอกว่าสายก็มี
นะครับ สายต้องซื้ออุปกรณ์ wireless เพิ่ม4 จุดแต่ว่าสายภายในต้องเดินเอง
นั่นขอถามคำว่าค่าติดตั้ง ขอคำว่าติดตั้งฟรีคืออะไร
ติดตั้งก็เราก็มาติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมด
แค่คำว่าติดตั้งอุปกรณ์นี่คือการวางอีกกล่องนี้แล้วก็การยิงสัญญาณ
จนได้ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ให้ลงมาเท่านั้น
ใช่ครับ
การตอกตะปูการเดินสายเนี่ยไม่ใช่การติดตั้งใช่ไหม
ก็หนึ่งจุดผมก็เดินให้หนึ่งจุด
เดี๋ยว ถามก่อนว่าติดตั้งฟรีสี่จุดเนี่ย
ครับ
ทางบริษัทคุณบอกว่ามีแต่ต้องซื้อขาดติดตั้งฟรีแต่ถ้าใช้ไม่ถึง12
ติดตั้งฟรี ไม่มี
เดือนคุณจะต้องเสียเงินค่าอะไรไม่รู้ 5,005 บาท
ก็คือติดตั้งที่จากเสาลงมาหนึ่งจุดนะครับ
คำว่าติดตั้งฟรีไม่ใช่แค่มาติดตั้งแค่มาดึงสัญญาณกันการเดินสายเรียกติดตั้งไหมถ้าพูดจริงๆแล้ว เอาจริงๆนะมันก็คือค่ามันก็คือการติดตั้ง
ก็ติดตั้ง
แต่ณวันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เดินสายให้นะมันไม่ได้
ก็คือมันอันนี้มันเป็นส่วนเกินหลายจุดครับมันเป็นหลายจุดไง
ก็ทางนั้นเขาก็บอกอะเขาติดตั้งฟรีแล้วถ้าดิฉันใช้ไม่ถึงอะ แล้วมาเก็บอะไร 5,500 5,500 บาท
มันเป็นค่าติดตั้งรวมทั้งค่าช่างค่าทุกอย่าง
มีสิทธิ์อะไร ค่าทุกอย่างนั่นก็ต้องติดตั้งสิแบบเนี้ยแถวนี้เขาเรียกว่าค่าติดตั้ง
เอางี้เดี๋ยวคุยกับผู้จัดการผมไหม
เขาได้เอามาเลยพจนานุกรมของคำว่าค่าติดตั้งเนี่ยคืออะไร ถ้าทำอย่างนี้ลูกค้าไม่โอเคนะในเมื่อโทรไปทาง call center ทาง call center เขาบอกว่าคุณซื้อขาดไปเลยไอ้999เนี่ย เดี๋ยวจะมีช่างเจ้าหน้าที่เขามาติดต่อเขามาติดตั้งให้
ครับ
ถ้าเขามาค่าติดตั้งของคุณอะคือคำว่าอีดึงเสาแค่เนี้ย คนแถวนี้เขาไม่ได้เรียกค่าติดตั้ง พจนานุกรมของคนที่นี่ของคำว่าเป็นส่วนกลางไม่ได้เรียกว่าค่าติดตั้ง
เอางี้เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวให้ผู้จัดการผมโทรมาเนาะ
ถ้าวันนี้คุณไม่ติดตั้งเป็นเรื่อง
ครับ
ดิฉันรอมานานละและเซ็นสัญญาละมาถึงมีเจ้าหน้าที่มา3 คนมาเซ็นสัญญาและเอาเงินไปแล้วก็ไปเลยแต่ถ้าวันนี้ไม่มีการติดตั้งเป็นเรื่องแน่
ครับ
เดี๋ยวจะมีพี่เข้ามาด้วย
ครับผม
ผู้จัดการอยู่ไหน คุณไม่มีสิทธิ์ไป
ทำไม
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มามีพี่คนที่เขา
ก็ผมทำให้ไม่ได้ไง
คุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณนั่นคุณเอาเงินคืนมาก่อนดิฉันไม่รู้นั่นคือบริษัทของคุณ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวให้การตลาดดูนะ
อย่าหนีด้วยการเอาอย่าทำอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวจะเรียกตำรวจละ จะเอากฎหมายอะไรก็เอามาอ้าง
เอาคุณมีสิทธิ์มาดึงกุญแจอะไรรถผม
คุณก็ไม่มีสิทธิ์บริษัทคุณมาเอาเงินจากดิฉันไป อย่ามาทำอย่างนี้
อะไร
ถ้าคุณเก๋าฉันก็เก๋าเหมือนกันเอาสิอะ อยู่ดีๆมาเอาเงินไปอะ แล้วก็ไปเลยแล้วมาให้ช่างมาทำอย่างนี้ได้ยังไง อยู่ดีๆขับรถหนีสุดยอดดูเลยนะ 3BB อ่ะ มันจะดีแล้วมันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนวะ ไม่คิดเลยว่าที่ในพันทิปพูดเนี่ยจะเป็นจริงได้ขนาดเนี้ย มาโยนหน้าที่บอกให้เราติดต่อกลับไปทางฝ่ายการตลาดมันใช่หน้าที่ของเราไหมตอนมันเก็บตังค์แม่งมาเซ็นสัญญาเซ็นกิ๊กเดียวแล้วเอาเงินไป1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000
ฮัลโหลภาค วันนั้นพี่มาเก็บที่หน้าโรงงานน้ำตาลน่ะ ใช่ ภาคได้คุยรายละเอียดกับเขาไหม อืม ตรงนี้ อืม คือเขาจะให้พี่เดินสายแลนพี่ทำให้ไม่ได้
แล้ว call center ล่ะ
ใช่ ครับ อืม
ส้นตีนนี่ค่าติดตั้งฟรีติดตั้งฟรีใช้ไม่ถึง2 เดือนเก็บอีก 5,000
เขาตัวเนี้ยเขาไม่ให้พี่ออกไป
ถึงตำรวจแน่เรื่องเนี้ย
อืม
คุณไป contact กับทางเจ้าหน้าที่ call center เอาเองเลยในเมื่อเจ้าหน้าที่ call center เขาพูดไว้อีกอย่างหนึ่ง
มาได้ไหม
เอามาเลยมาเอาให้ดังไปเลย
เขาให้พี่ทำหมด อืม ใช่
ใครจะไปทำงานเป็นวะ
อืม
แล้วมาพูดได้ไงว่า4 จุดมี แล้วเกิดไปติดตั้งที่บ้านเด็กอะเด็กมันจะทำยังไงได้อะ
อืม อืม
พ่อแม่เขาไม่มีความรู้ขึ้นมา
อืม
จะปล่อยทิ้งเลยเหรอเก็บเงินเปล่าเลยหรือไงถ้าเขาใช้ไม่ถึง12
อืม
เดือนคุณก็จะยึดอีก 5,500 เนี่ยนะ สุดยอดทีบอร์ดแบน
เอาหมด พี่เปิดพูดถอดดึงกุญแจแล้วไปใส่
ดูซิอ่ะใครจะแน่กว่ากันเอาเลยอ่ะ
อืม
ใครจะเสียหายมากกว่ากันนี่คือบุคคล
ครับ
ธรรมดาคนหนึ่งกับองค์กรหนึ่งองค์กรที่โฆษณาทั่วประเทศ
แล้วไง
อ่ะเอาเลย แล้วบันไดมาทำไมอะ ทำไมติดตั้งอะ พี่โต๊ด เขาไม่ติดตั้งให้เขาติดตั้งให้แค่จุดเดียว ผู้ชายอาจจะคุยกันง่ายกว่าก็ได้นะ
ผมมีเราเตอร์ของ TOT
ใช่
เราอยู่อ่ะ
เขาไม่ติดตั้ง
ผมเดินให้จุดเดียวมีสายพ่วงอะ
อ๋อใส่พ่วงไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่พ่วง
เขาบอก
ไม่เขาบอกว่าเขาไม่พวกเขา บอกว่าเขาจะ เดินให้นะตอนที่หนิงโฆษณานะณวันนี้จะกลับละไอตัวไอ650อันแรกจุดเดียวเขาบอกเขาจะติดให้เราจุดเดียว
อ๋ออันนี้เขาติดเราเตอร์ไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ทำอะไรเลย
ยังไม่ได้ทำเลย
มันจะกลับแล้วแหละมันจะติดแค่จุดเดียวนึกออกไหม
อ๋อ
ซึ่งตอนที่หนิงคุยกับพี่อ่ะ
ก็มันจะติดอยู่จุดเดียวของอ่ะ
แต่
แล้วเขา
อีตัว 4จุด
เราเป็นเราเตอร์
ไวเลส
wireless แล้วเวลานั้นคือถ้าเราจะใส่
มันก็ทำไม่ได้
แลนไปบ้านเขาเราก็ต้องออกแลนเอง
ใช่
มันเป็นอย่างนี้
อันนี้เขาก็บอกอย่างนี้ แต่ณวันนี้ คืออีกล่อง อะ ของพี่อะพี่ไปเอามาดูได้ไหมว่าใช้กับของเขาได้เปล่า
กล่องมันเป็นเราเตอร์ wireless ไงของผมของที่เราที่
เออใช้ได้ใช้ได้
เป็นสี่ port เนี่ยนะ
ใช่แล้วผมจะลงให้จุดเดียว
อ่าใช่
แล้วเรื่องเดินสายล่ะ
เดินสายแล้วคือบ้านนู้นเขาก็ต้องซื้อสายมาใส่เอง
สมมติมีสายละสมมติหนิงมีสายทุกหนิงมีสายละ
อันนั้นของหนิงไม่เป็นไร
หนิงมีสายให้สำหรับทุก
คือ อย่างห้องพี่ไงพี่ก็ต้องเดินของพี่เอง
โอเค
แล้วนู้นเขาก็ต้องออกตังค์ซื้อสายแลนมาเองแล้วนู้นข้างบนเหมือนกัน
อ่าฮะ ซึ่งเจ้าหน้าที่การตลาดไม่ได้พูดอย่างเงี้ย
นี่เขาพูดแล้ว
ไม่หนิงไม่หนิงตอนหนิงโฆษณาหนิงโทรไปเขาบอกว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น
อืมอันนี้
โอเคถ้าพี่ยอมหนิงก็ยอมหนิงยอมพี่นะหนิงไม่ได้ยอมมันนะ ติดตั้งดิ จะติดตั้งก็ติดตั้งดิเสียเวลาอะไรล่ะเชิญ
แล้วพี่ลองเอาไรเตอร์ พี่เอาเราเตอร์มาด้วยใช่ไหม
เป็นไวเลสตัวรับ